Application
ครับ
ครับ แล้วกดเข้ามาที่ Setup ครับพี่
Setup ครับ
ครับ แล้วก็ถ้าจะดู IP ตัวเครื่องครับพี่เข้ามาที่
ครับ Network
Network
ครับ
ครับ แล้วก็ Y ตัวนี้ครับพี่
Y ครับ
ก็จะเป็นค่าที่เราเซตเมื่อวานครับที่พี่ให้มาก็คือ
ครับ อ๋อโอเค
IP เรา Subnet แล้วก็ Gateway
ครับ
ครับ แล้วก็ ดูถ้าจะดูตัว Network Store ครับเข้าไปที่
ครับ
DICOM ครับพี่
ครับโอเค
อันนี้ผมเซตไว้เป็น Network Store เนาะเรากดเข้ามาที่
ครับ
Config Store ครับ
ครับ
แล้วลองกดเข้าไปที่ Edit ครับพี่
อ๋อโอเค edit ครับ
ครับ ก็จะโชว์ชื่อเนี่ยครับ จะโชว์ชื่อที่เราตั้งไว้ครับพี่
ครับ ครับ
อันนี้เปลี่ยนได้นะพี่ แล้วก็
อืม
โชว์ IP
ครับ
ที่ของ PACS
ของแพ็คครับ
ครับ แล้วก็gate 104 แล้วก็เป็น AE Title ครับ
ครับ ครับ
นะฮะ แล้วก็เป็นค่าต่างๆ modality
อ๋อโอเคครับ
ครับ แล้วก็verify ได้พี่
ครับ
กด verify ดูครับ
อืม
ถ้ามันไม่เชื่อมต่อมันจะขึ้นว่าDICOM server fail
โอเค
verify fail
โอเคครับ
ครับ อันเนี้ย success นะครับ แล้วก็ ping อยู่ที่
ping คำสั่ง ping
network นะครับพี่
ครับครับ
ครับอยู่ข้างบน Y
อ๋อ ping โอเค
เดี๋ยวผมลอง ping ดู พี่ไม่ต้องกดคำว่า ping นะ
ได้ได้
ครับผมกดเลขได้เลย
ได้ครับ
นะครับ 192.168.1.90 นะครับ
ครับ
แล้วเราก็มีคำว่า ping ครับ
ครับ
เรากดเข้าไปที่คำว่า ping ได้เลย
ครับ
มันลบทีไม่ได้นะพี่
อืมโอเคโอเคได้ครับ
ครับ อันนี้ก็คือเจอ
ครับ
นะครับ
โอเคโอเค
ถ้าไม่เจอมันจะขึ้นว่า unhost เลย
อ๋อครับ
อ่าฮะของผมประมาณนี้ครับพี่แล้วก็วิธีดูรูปครับพี่
อ๋อโอเค ครับ
ก็คือกดมาที่ patient ก่อน
ครับปาเทียนครับ
ครับแล้วก็เข้าไปที่ Save Exam ครับพี่
ครับ
ตัวนี้ครับ อันนี้ก็คือมีเคสของเมื่อวาน
อ๋อโอเค
ครับผม พี่กดเข้ามาที่ตัวนี้เป็นติ๊กถูกครับ
ครับ
แล้วก็ View Exam ครับ
แล้วก็ view exam ครับ
หรือบางครั้งถ้ามันยังไม่ complete เรายังไม่ complete ไปเนี่ย มันจะอยู่ที่ Resume Exam
อ๋อโอเคครับ
ครับผม กดเข้าไปครับ มันก็จะโชว์ภาพ
อืมครับ
อันเนี้
ที่เราส่งไป
ยคือภาพที่ผมถ้า send ไปแล้วครับ มันจะมีเครื่องหมายอย่างนี้ด้วย
ครับ
คือภาพนี้ผม send ไปที่ PACS ครับ
ครับ
send ไปที่ PACS
อืม
อะไรเงี้ย ครับ เนี้ย send ไปที่ PACS
อ๋อ อันถ้ามีเครื่องหมายนี้คือส่งสำเร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าไม่สำเร็จก็จะไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
โอเคได้ครับ ทีนี้ถามนิดนึงครับครับ
เวลาส่งครับพี่ เรากดเข้ามาที่ภาพเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปที่ภาพเลย แตะเข้าไปที่ภาพได้เลยนะครับพี่
ได้ครับภาพที่ต้องการส่งครับ
ปึ๊บ ใช่ครับ แล้วก็ตรงเนี้ยถ้าบางครั้งมันอาจจะค้างอยู่ที่
ก็
onboard หรืออะไรเงี้ยครับ
ครับ
เรากดไปที่ชื่อเมื่อกี้ชื่อของเราคือ
สโต
store ที่เราตั้งไว้เป็น store ครับ
ครับครับผมครับ แล้วก็
พอแตะภาพปุ๊บ
ครับ
มันจะมีปุ่มให้กด send ครับ
อ๋อโอเค
ลองกดไหมครับ
ได้ได้กดได้เลยครับ
ลองกดนะครับ ปึ๊บเนี่ยครับมันจะขึ้นว่า send แล้ว
อ๋อ
1/1 send ไปแล้ว
โอเค ครับ
อันนี้แค่นี้เองครับวิธีการส่ง
อืม
ครับ
ครับ อ่าตอนเข้าหน้าตัวโปรแกรมมี password อะไรไม่ต้องมีเนาะ
ไม่มีครับ
โอเคได้ครับเยี่ยมเลย